ก็จะใช้เป็นน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำสองนี่นะครับท่านผู้ชม เราจะวอร์มน้ำซุปก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นซอสหม่าล่านะเป็นซอสนะไม่ใช่ผงหม่าล่านะครับตัวนี้จะเป็นซอสหม่าล่าอันนี้ทำเป็นซอสนะฮะ ลงไปเลยประมาณ ก็คือเป็นตัวชูโรงก็อยู่ที่ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับก็จะตามด้วยเป็นซอสเซี่ยงไฮ้นะครับหรือว่าพริกเซี่ยงไฮ้นะครับเป็นสูตรที่ใส่ หอยสีทองนะครับเป็นวัตถุดิบหลักเลยหอยสีทองนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนหน่อยก็ได้นะครับจุ่มลงไปจิ้มลงไป เนื้อนี่เด้งมาก สวัสดีครับ เดี๋ยวก็จะพามาตักปลานะครับปลาออกจากบ่อนะผู้ชม ผลกระทบจากพายุโนรูนะครับ น้ำท่วมบ่อเนี่ยบ่อด้านหลังนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ท่วมขึ้นมาข้างบนนี่ประมาณเท่าครึ่งหน้าแข้งเลยนะครับแต่ไม่ออกข้างหน้านะครับเพราะว่าข้างหน้าผมทำขอบสูงไว้นะครับ น้ำก็เลยเอ่อออกด้านหลังนะฮะปลาออกอันนี้ท่านผู้ชมจะมาตักปลานะครับ นี่นะ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะมาอยู่ตรง ในร่อง ไปนะครับ กล้องชัดไหม นี่นะครับ โอ้ย เป็นปลาทับทิมนะฮะไซส์ประมาณ เกือบกิโลแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ออกจากบ่อแล้วเดี๋ยวต้องเช็คอีกว่ามีอีกหรือเปล่านะครับ เพราะเมื่อคืนนี้น้ำท่วมเยอะมาก ท่วมยันข้างหลังบ่อหอยนั่นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะนำไปทำเมนูให้ชมกันครับ นี่ดูหน่อย จะทำเป็นลวกจิ้มหรือจะทำชาบูดีเดี๋ยว ขอคิดเมนูนะฮะเดี๋ยวไปดูวัตถุดิบก่อน ว่ามีอะไรบ้างนะครับ
Okay.
แล้วก็มาต่อเลยนะครับกับปลาทับทิมเราที่เพิ่งจับขึ้นมานะครับเมื่อช่วงบ่ายนะครับ ก็จะมาทำเป็นเมนูตัดสินใจแล้วจะทำเป็นเมนู ชาบู หม่าล่าปลาทับทิมนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจะมาแจกสูตรน้ำซุปแบบหม่าล่ากันนะครับเป็นน้ำชาบูนะครับจะขออนุญาต ปิดชีพ ปลาของเราก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องสาธุผมไม่ได้ฆ่าปลาหรือว่าฆ่าสัตว์มานานมากเลยครับพวกสัตว์แบบประเภทแบบสัตว์ใหญ่ๆอย่างนี้นะครับวันนี้ก็จะต้องมาฆ่านะครับก็ ขออภัยไว้เลยนะครับ เราจะฆ่าด้วยวิธีการแบบเจาะลงไปที่เหงือก ใช้มีดนะฮะเอามีดเจาะลงไปที่เหงือกอย่างนี้นะครับ เจาะลงไปให้แบบเป็นการปล่อยเลือด เพื่อที่เนื้อปลาไม่มีเลือดตกด้านในนะครับนี่นะฮะจะเป็นเจาะตรงเหงือกเป็นฆ่าแบบ สัตว์อาหารจีนนะครับเขาก็จะฆ่าแบบนี้นะครับ กล้อง ขอแพนหลบเลยครับ
Okay.
นี่นะครับเราก็ ใช้มีดนะครับ เจาะเข้าไปตรง ตรงเหงือก นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ปล่อยเลือดนะครับ เราจะทิ้งปลาไว้สักครู่นะครับ ให้แบบเขาแบบเลือดเขาเนี่ยไหลออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขอดเกล็ดแล้วก็จะมาแล่ให้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะไปทำน้ำซุปนะครับ แจกส่วนน้ำซุปกัน แล้วก็จะ มาทานกันครับ มาเดี๋ยว ก็จะใช้เป็นน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำสองนี่นะครับท่านผู้ชม เราจะวอร์มน้ำซุปก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นซอสหม่าล่านะเป็นซอสนะไม่ใช่ผงหม่าล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นซอสหม่าล่า อันนี้ทำเป็นซอสนะฮะ ลงไปเลยประมาณ ก็คือเป็นตัวชูโรงก็อยู่ที่ประมาณ สองช้อนโต๊ะนะครับ ก็จะตามด้วยเป็นซอสเซี่ยงไฮ้นะครับ หรือว่าพริกเซี่ยงไฮ้นะครับ เป็นสูตรที่ใส่ หอยสีทองนะครับเป็นวัตถุดิบหลักเลยหอยสีทองนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ พูนหน่อยก็ได้นะครับนี่ครับลงไป ตามด้วยเป็นผงปรุงรส หมูก็ได้ไก่ก็ได้นะท่านผู้ชม อยู่ที่หนึ่งช้อนชาพูนๆนะครับเดี๋ยวก็จะใส่เกลือลงไปประมาณปลายช้อนชานะครับ ประมาณนี้ท่านผู้ชม แล้วก็จะเป็นซีอิ๊วญี่ปุ่น หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ลงไปครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยเหล้าสาเกนะครับ เป็นเหล้าสาเกปรุงอาหารนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะท่านผู้ชมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับเหล้าสาเกนี่นะครับ ประมาณนี้ครับสูตรน้ำซุปชาบูหม่าล่านะครับ อร่อยแน่นอนสูตรนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ปิดฝาไว้นะครับ รอน้ำซุปเดือดนิดนึงนะครับ ระหว่างรอนี้เราก็จะมาทำน้ำจิ้ม เป็นน้ำจิ้มชาบูสูตรของเชฟชวนชิมนะครับ ลงไปครับ ประมาณนี้ครับ ท่านผู้ชมสามารถเพิ่มเติม จะเป็นกระเทียมสับพริกสับพริกซอยแบบหยาบๆนี่ก็ได้ผมชอบทานแบบพริกมากนะผมก็หั่นแบบหยาบๆแล้วก็กระเทียมแบบหยาบๆนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาทานกัน
Okay.
อย่างนี้นะครับ โอ้ยหอมมาก ก็จะขอเติมเป็นพริก อย่างนี้นะครับ กระเทียมสับ หยาบๆอย่างนี้นะครับมา มันข้นอย่างนี้นะครับ เราก็มาลองที่ เนื้อปลาเลยนะครับ ลงไปครับ ไม่ต้องลวกนานนะฮะปลานี่สดมากๆนะฮะ เนื้อเด้งๆเลยนะครับ ไม่ใช่เด้งธรรมดาแบบดิ้นๆเลยนะฮะ ขึ้นเลยครับหืมจุ่มลงไปจิ้มลงไป เนื้อนี่เด้งมาก หืม อร่อยมากท่านผู้ชม จุ่มลงไปครับไม่ต้องนานนะฮะท่านผู้ชม หืมพริกเน้น หืม อร่อยครับ เราก็ลงผักเราลงไปเลยฮะ ชอบทานผักอะไรก็ลงได้เลยนะฮะท่านผู้ชม ลงไป จะทานเป็นแบบมื้อหนักก็ได้นะฮะจะมีแบบบะหมี่ก็ได้เป็นบะหมี่เหลืองบะหมี่ เอ่อบะหมี่หยกหรือจะเป็นเส้นหมี่หรือว่าจะเป็นวุ้นเส้นก็ได้ท่านผู้ชม รวมถึงผักด้วยนะฮะเลือกได้เลย รู้สึกว่าปลาไม่คาวเลยนะครับ น้ำจิ้มนี่ก็ เด็ดสุดแล้วนะครับ อืม อร่อยมาก ปลาสดนะครับทำยังไงก็อร่อย ก็ฝากไว้ด้วยกับเมนู ที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับเป็นแบบ ชาบูหม่าล่าปลาทับทิมนะครับเป็นปลาสดจากบ่อเลยชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามไปด้วยนะครับ อี พี ลาไปก่อนสวัสดีครับ